ตำนานสระว่ายน้ำสยองขวัญ ความสยองในเงามืด หลากหลายเรื่องเล่า พร้อมวิเคราะห์คำทำนายฝัน และเลขเด็ดท้ายคลิป เรื่องที่หนึ่ง เด็กชายที่ไม่มีตัวตน ณ บ้านพักตากอากาศแห่งหนึ่งที่มีสระว่ายน้ำส่วนตัว ในคืนหนึ่งกลุ่มเพื่อนเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งนั่งเล่นน้ำอยู่ที่ขอบสระ พวกเขาเข้าใจว่าเป็นลูกของเจ้าของบ้านจึงไม่ได้สนใจมากนัก แต่เมื่อลองถามพนักงานในตอนเช้ากลับได้รับคำตอบว่า บ้านหลังนี้ไม่มีเด็กอยู่และไม่มีใครเคยเห็นเด็กที่พวกเขาพูดถึงเลย ในคืนต่อมาเพื่อนคนหนึ่งสะดุ้งตื่นเพราะเสียงน้ำกระเพื่อม เธอจึงเดินไปดูที่สระ เธอเห็นเด็กชายคนนั้นยืนจ้องมองเธอ ดวงตาของเขามีเพียงสีดำมืดก่อนที่เขาจะกระโจนลงน้ำและหายไป เรื่องที่สอง เสียงจากใต้สระที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งมีตำนานเล่าว่าสระว่ายน้ำที่นี่เคยเป็นบ่อเก่าที่ใช้ถ่วงน้ำคนในอดีต แม้จะถูกปรับปรุงใหม่แต่วิญญาณที่เคยจมอยู่ในบ่อนั้นยังคงสิงสถิตอยู่ แขกหลายคนที่ว่ายน้ำตอนกลางคืนมักได้ยินเสียงดังจากใต้สระ บางคนบอกว่ามันเป็นเสียงครางเบาๆ บางคนก็ได้ยินเสียงร้องไห้ และบางคนได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อพวกเขา มีครั้งหนึ่งพนักงานของรีสอร์ทลงไปทำความสะอาดสระในตอนเช้า และพบรอยนิ้วมือจำนวนมากติดอยู่ที่พื้นสระ ราวกับมีบางสิ่งพยายามปีนขึ้นมา เรื่องที่สามสระว่ายน้ำต้องสาป ณ โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งมีสระว่ายน้ำที่เต็มไปด้วยเรื่องเล่าชวนขนลุก เมื่อหลายปีก่อนเด็กสาวชื่อเหมยจมน้ำตายในสระอย่างลึกลับ เพื่อนๆเล่าว่าเธอว่ายน้ำอยู่ดีๆแล้วจู่ๆก็เหมือนถูกมือที่มองไม่เห็นดึงลงไปใต้ผิวน้ำ ร่างของเธอหายไปชั่วขณะก่อนจะโผล่ขึ้นมาอีกทีอย่างไร้วิญญาณ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานักเรียนหลายคนอ้างว่าเห็นเงาดำๆที่ใต้สระ และบางครั้งพวกเขาก็เห็นร่างของเด็กหญิงเปียกโชก ยืนจ้องมองพวกเขาจากมุมมืดของโรงเรียน ต่อไปเราก็มารับชมคำทำนายฝันของผู้ที่ฝันเห็นสระว่ายน้ำ การฝันเห็นสระว่ายน้ำสามารถตีความได้หลากหลายแง่มุมดังนี้ หนึ่ง ฝันเห็นสระว่ายน้ำที่ใสสะอาด เป็นสัญญาณของความสงบสุขในชีวิต อาจมีโชคลาภหรือได้รับข่าวดีเกี่ยวกับงาน สอง ฝันเห็นสระว่ายน้ำที่สกปรก อาจเป็นสัญญาณเตือนเรื่องอุปสรรคหรือความเครียดในชีวิต ควรระวังเรื่องสุขภาพและการเงิน สาม ฝันว่าตัวเองกำลังว่ายน้ำในสระ บ่งบอกถึงความพยายามในการเอาชนะอุปสรรค หากว่ายน้ำได้คล่องแคล่วแสดงว่าชีวิตจะราบรื่น และแล้วก็มาถึงเลขนำโชคของผู้ที่ฝันเห็นสระว่ายน้ำ เลขนำโชคของคุณได้แก่ สอง เจ็ด เก้า เป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้คุณฝันว่าอะไรบ้าง สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ทางทีมงานจะได้รวบรวมข้อมูลเพื่อจัดทำคลิปต่อๆไป หรือสามารถร่วมพูดคุยแสดงความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะมาอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ